สวัสดีเช้าอีกหนึ่งวันนะฮะ เราจะไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ เราจะไปทานขนมหวานนะฮะ ที่เรียกว่าบีจ่ายนะฮะ โอเคฮะ แล้วตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ตลาด local ของที่นี่นะครับผม เขาก็จะมีขายของเต็มไปหมดเลยไม่ว่าของสดหรือว่าของใช้นะฮะ นี่ก็คือแผงขายหมูนะฮะเอาเลย ย่านที่ผมมาเนี่ยเขาเรียกว่าสวงสอยนะฮะ ของก็จะขายคล้ายๆพวกตลาด เหล่งบวยเอียบ้านเรานะฮะตลาดเยาวราชนะครับผม เนี่ยฮะเขาก็จะมีขายผลไม้อะไรตั้งไว้ นะครับ สองข้างทางเลย ส่วนด้านหน้าผมนะฮะก็จะเป็นการวางแผงนะฮะที่แผงขายผักขายอะไรพวกนี้สำหรับคนที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายพอสำหรับเช่าค่าเช่าในตลาดที่อยู่ด้านหน้านะฮะก็คือค่าเช่าในตลาดของที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะราคาสูงพอสมควรนะครับผมเขาก็จะมาวางขายตาม พื้นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ฮ่องกงนะฮะฝนตกนะครับผม วันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ ซึ่งในสถานการณ์อย่างนี้นะฮะก็ การเดินทางในฮ่องกงก็อาจจะยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับสำหรับผมเพราะว่า เราต้องเดินทางโดยรถเมล์นะฮะรถเมล์สาธารณะนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะขึ้นยากแล้วแล้วก็ผู้คนก็จะเริ่มแย่งกันขึ้นมากขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะคนเยอะนิดนึงนะครับเวลาที่ไปสัญจรไปไหนมาไหนเพราะว่าพรุ่งนี้กับเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นวันแม่ของเขานะฮะโอเคเดี๋ยวผมเดิน ไปตามสกายวอล์กของเขาก่อนนะครับเพื่อไปซื้อซูชิทานนะครับผม นี่ก็คือร้านซูชินะฮะที่ผมมาซื้อกลับไปกินเป็นอาหารกลางวันนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านซูชินะฮะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบเป็นเซตก็มีนะฮะ ส่วนทางด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็นร้าน 360 นะครับที่ชาวฮ่องกงเนี่ยนิยมนะฮะมาซื้อของใช้ของกินต่างๆนะครับที่นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับก็ลงมาฝ่าฝนนะฮะเพื่อที่จะลงมาเรียกแท็กซี่ก่อนนะฮะเพราะว่า รถเมล์เนี่ยน่าจะหายากอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็มาที่ห้าง Yoho mall นะฮะซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกหนักเลย และที่ที่ผมมานะฮะแถวนี้เขาก็จะเรียกว่าหยุนหลองนะฮะล็อกเกอร์ที่นี่เป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเราก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่นะฮะ ก็ได้รองเท้ามาอีกหนึ่งคู่นะครับที่ร้าน Foot Locker นะฮะ เป็น Shaquille O'Neal นะครับ feat กับเดเมียนลีลาร์ดนะครับผมก็มาทานอาหารที่ food court ของเขานะครับ อาหารที่ผมสั่งก็คืออันนี้นะครับเป็นอาหารแนะนำของเขานะครับผม อันนี้ก็คือ กรรมวิธีการทำของเขา โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้อาหารมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของมัน คือหน้าตาอาหารที่ผมสั่งมานะฮะ ราคานี้นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ62เหรียญนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าอยู่ในห้างนะครับผม โอเค62เหรียญก็คือพร้อมกับน้ำอัดลมนี่นะฮะโอเคฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะชิมก่อนนะครับ โอเคนี่เขาก็โปะ ไข่ดาวมาให้2ใบเลย อร่อยครับ เนี่ยหมูแดง โดยที่เขาก็ ราดพวก พริกอะไรพวกนี้นะฮะมาให้ด้านบนนี้นะครับ ส่วนไข่ดาวเนี่ยเขาก็จะให้เป็นไข่ดาวแฝดมานะครับติดกันเลย โปะลงไปกับข้าวก่อนแล้วค่อยโปะหมูลงไปอีกทีนึง เนี่ย ไข่ดาวของเขาก็จะเป็นไข่ดาวไม่สุกนะฮะแล้วทางด้านหลังของผมนะฮะก็จะมีร้านเหมือนร้านตัวต่อนะฮะ Brick House นะฮะเป็นพวกของเล่นต่างๆเป็นพวกตัวต่อต่างๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะผมก็มาอยู่ที่หน้าร้านขนมหวานนะฮะ เขาขายเกี่ยวกับพวกน้ำแข็งใสแล้วก็ใส่ผลไม้ลงไปนะฮะ ที่นี่เขาเรียกว่าบีจ่ายนะฮะเป็นขนมบีจ่ายนะครับ ร้านนี้ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะฮะเดี๋ยวผมจะแพนด้านหน้าให้ดู นี่ก็คือชื่อร้านเขา ร้านใหญ่เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงมากินหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในบริเวณร้านเพราะว่าเรา ได้ที่นั่งไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณในร้านของเขานะฮะ คนค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวฮะ โดยที่ร้านนะฮะก็จะตั้งอยู่ที่หยุนหลงนะฮะ อันนี้ผมสั่งงาดำนะครับเราก็ได้แล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับอันนี้คืองาดำนะฮะ ผมจะลองชิม รสชาติดีครับหวาน ร้อนๆเลยครับ แนะนำให้มากินนะฮะถ้าผ่านมานะครับผม Not cost yeah. You have 菠萝包 Yes. Oh yes. 17 years I think. One one. Yes.
菠萝包，
Okay. 唔該。Okay. Thank you. 唔該。Okay.
Thank you.
Thank you.